หนึ่งเรื่องนะที่เราได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านกดปุ่มเรียบร้อยแล้วกับคนที่อายุ
ครับ
60 ปีขึ้นไปนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวานนี้เองนายกรัฐมนตรีกดปุ่มโอนเงินหมื่นนะครับให้กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ช่วยประชาชนในการบรรเทาทุกข์ครับ เรื่องนี้นะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ก็เป็นประธานในงานเปิดตัว Kick Off โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป โดยมีชื่องานครับว่าสูงวัยชื่นมื่นเงินหมื่นทั่วหน้าที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ โดยนายกรัฐมนตรีท่านก็กล่าวนะครับบอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ รัฐบาลนี้เนี่ยเน้นย้ำเลยว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นความจำเป็นและก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง นโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ครับเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ประชาชนมีกินมีใช้ และที่ผ่านมานะครับมีการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการนะครับกว่า 14.45 ล้านคนในเฟสแรก และก็ในครั้งนี้เองครับเป็นเฟสที่ 2 ของการกระตุ้นเศรษฐกิจ คือการแจกเงินหมื่นให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นนโยบายที่ประชาชนรอคอยนะครับ โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ผ่านมาที่เกิดขึ้น ได้กลับมาตอบรับที่ดี มีการจับจ่ายใช้สอยอย่างมากมายทำให้เศรษฐกิจถูกกระตุ้นขึ้นมานะครับ บางคนเนี่ยนำเงินที่ได้มารวมกันในครอบครัวเพื่อต่อยอดทำธุรกิจ และก็หารายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ถือเป็นความสำเร็จของรัฐบาล และก็เป็นครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งที่ 2 ที่แจกเงินหมื่น ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน ให้กับผู้สูงอายุจำนวน 3 ล้านคน และเศรษฐกิจจะถูกเติมเงินกว่า 30,000 ล้านบาท จึงขอแสดงความยินดีกับประชาชนครับ และก็หวังว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยขึ้นมา และเงินจำนวนนี้จะสามารถช่วยประชาชนให้บรรเทาทุกข์นะครับ และก็แบ่งเบาภาระในหลายอย่างหลายเรื่อง และก็สามารถต่อยอดในชีวิตได้อีกด้วย วันนี้นะครับถือเป็นวันที่ดีขอให้ทุกคนนะครับรับเงินไปใช้อย่างเต็มที่ และก็สบายใจ ส่วนเฟสต่อไปกระทรวงการคลังจะให้รายละเอียดต่อไปด้วยละครับ
ครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กดปุ่มเนี่ยส่งมอบเงินนะครับให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับจำนวนกว่า3ล้านคนนะครับก่อนจะไปพูดคุยกับป้าจันนะครับอายุ 79 ปี ซึ่งมีอาชีพค้าขายเนี่ยอยู่ที่ตลาดเคหะทุ่ง2ห้องนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับจำนวนเงิน 10,000 บาท ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลนะครับหรือว่า video conference เพื่อเป็นการสื่อสารแล้วก็รับฟังความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับโครงการครับ